ดึง เอา อะไรวะน่ะ ไหน เดี๋ยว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 ตัวอะไรพุ่งลงมาครับทุกคน ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนร่างอย่าบอกนะอย่างนี้ จะเปลี่ยนโชว์กันเลยเหรอ โอ้โห มันแพร่เชื้ออย่างนี้ โอ้โห ไปเอาเปลี่ยนเร็วซะด้วย โอ้โหอย่าพ่นเลือดใส่กัน เออ สุดยอดมาก ไม่รู้หรอกเอาถังดับเพลิงไปจากไหน เอาละครับผมคุณผู้ชมทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่า ทานข้าวกันหรือยังนะครับ เออผมหวังว่าทุกคนจะกำลังกินอะไรอร่อยๆกันอยู่นะ แต่มันก็แปลกๆแหละที่ทุกคนอยากกินอะไรอร่อยๆแล้วก็มานั่งดูเกมผีกันเนี่ย <chuckles> ว่าจะไปว่าเขาแปลกก็ไม่ได้บางทีคนเราอาจจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะ ผมชื่อโบนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนหลังจากตอนที่แล้วใช่ไหมที่เรานะครับพยายามเดินทางไปห้อง morgue นะครับ หรือว่าห้องเก็บศพนั่นแหละเพื่อที่จะไปหาร่างของกัปตันใช่ไหมครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการได้ rig ของเขามา rig มันเหมือนเป็นข้อมูลอะไรบางอย่างนะผมว่าเออเพื่อที่เราจะคุมยานทั้งลำได้ครับ แล้วก็ระหว่างที่เราเดินทางเนี่ย เราได้ค้นพบครับว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ที่เราต่อสู้มาตลอดทางนะครับ มันมีชื่อว่า Necromorph ใช่ไหมเออ ตอนนี้นะครับอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าพวกมันเนี่ยชื่อว่าอะไรเนาะตอนนี้ครับเราต้องเดินทางกันต่อครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเราจบกันตรงนี้ด้วย ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยหน้าประตูทางไปห้องเก็บศพครับ เวลาเปิดดูเนี่ยตอนนั้นมัน อาร์ เค ถือว่าล็อกดาวน์ไปแล้วใช่ไหม เพราะว่าก่อนที่เราเข้าไปครับอยู่ๆมันก็ระเบิดเนาะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อดีกว่าครับ มันดูเหมือนเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยทุกคนว่าป่ะ คือมันอาจจะเกิดจากการระเบิดป่ะเขาบอกว่าเวลาอะไรก็ตามครับที่มันถูกอวกาศเนี่ยมันจะอุณหภูมิมันจะลดลงต่ำลงทันทีอ่ะเออแต่ว่าไปก่อนครับ อันนี้อ๋อของ no power ครับ อ๋อเราต้องไปหาแบตโอเคผมจำได้ละ เพราะว่าตอนที่แล้วตอนเราเล่นจบครับ มันนี่นี่นี่อันนี้ใช่ไหมเราต้องกดอะไรนะครับ F อ๋อใช่ใช่กด F แล้วเราก็ต้องเดินไปครับผมต้องกดค้างว่าผมลืมแล้วถ้าเกิดผมปล่อยตัว F ตอนเนี้ยอ๋อมันไม่ปล่อยครับดีดีดีคือมันกดครั้งเดียวพอครับผมทีนี้เปิดได้แล้วใช่ไหมไม่ทราบว่าที่ห้องเก็บศพทำไมมีเลือดลิฟต์เหรอมันคือลิฟต์ครับโอเคลิฟต์ขึ้นไปกันแหมจะเวลาครับคุณผู้ชมทุกท่านทำอะไรกันอยู่ฮะกินข้าวถ้าเกิดผมทายว่ากินข้าวก็คงจะใช่นั่นแหละ <chuckles> เออแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้กินข้าวก็ขอขอบคุณนะครับที่กดเข้ามาในคลิปนี้กันเนาะไม่มีอะไรอันนี้เอาเติมออกซิเจนครับทุกคนผมว่าใช่แน่เลยเราต้องผ่านโซน Zero Gravity ครับเดี๋ยวก่อนทำไมมันถึงนี่ห้องเก็บศพใช่ไหมใช่ครับผมว่าอะไรโอเคข้างในไม่มีอะไรครับมีแต่ซากเฉยๆทุกคนว่ามันกินศพปะวะว่าเป็นไปได้วะครับเดี๋ยวเราดูก่อนต้องไปทางไหนเนี่ยทางนั้นครับอ่านะเขียน time อยู่ที่กระจกด้วย Stasis Pack เอ้า Inventory เรา full ครับเต็มไปด้วยอะไรขอดูก่อนเรามีกระสงกระสุนอันนี้อ๋อเป็นของ valuable อ๋อพวกนี้เอาไปขายได้ครับโอเคโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะว่าไปแล้วครับทุกคนมี plasma cutter อัปเกรดด้วย เรายังไม่เคยเจอไอ้โต๊ะอัพเวลสักทีนะครับเนี่ยผ่านมานานมากละเกียร์เลเวลหนึ่งเราก็ยังไม่มีครับ แต่เท่าที่ผมดูนะครับทุกคนเหมือนว่าเราจะต้องเล่นไปตามในเรื่องครับ เดี๋ยวเราก็ได้เอง เขาบอกว่าฉากต่อไปจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายมนุษย์ครับ ผมคิดว่าสวัสดีครับ ไหน อย่าแปลงร่างใส่กันที่กัปตันแมทเทียสที่เขาว่าเหรอไหนครับถอดอะไรข้างหลังคือจะเอาแผ่นข้างหลังเขามาเหรอ ดึง เอาอะไรวะน่ะ ไหน เดี๋ยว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 ตัวอะไรพุ่งลงมาครับทุกคน ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนร่างอย่าบอกนะอย่างนี้ จะเปลี่ยนโชว์กันเลยเหรอ โอ้โห มันแพร่เชื้ออย่างนี้ โอ้โห ไม่เอาเปลี่ยนเร็วซะด้วย โอ้โหอย่าพ่นเลือดใส่กัน เออสุดยอดมาก ไม่รู้หรอกเอาถังดับเพลิงไปจากไหน แต่ตอนนี้กระดูกสันหลงกระดูกสันหลัง อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา นี่แหละตัดคอขาดนะ บอกไว้ก่อนโอเคฆ่ากัปตันภารกิจเรา ไอตัวนั้นใช่ไหมครับ ที่มันเปลี่ยนร่าง อือหือทุกคนผมว่าเราต้องรีบออกไปเคลียร์มันก่อนครับ เดี๋ยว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 ค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่แน่นี่แน่ยังไงวะ ยังไงวะทุกคนกระสุนเราหมดครับ ยิงมันให้ตาย เอามันให้ตาย อย่าให้มันแพร่เชื้อเพิ่ม เอ้ย อะไร อะไร นี่แน่ยิงระเบิดใส่ ผมจำได้ครับทุกคนว่ามันยิงระเบิดได้ ผมก็ลืมไปนะครับตอนที่แล้ว เราเพิ่งรู้ว่ามันมี option อย่างการยิงระเบิดครับ อ๋อ ใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ใช่ไหม ตายยังวะ เหมือนเป็นระเบิด stasis ด้วยป่ะทุกคน คือเวลายิงอ่ะ มันโดน slow ครับ ยังไม่ตายอีก โอเคครับ กระทืบ เอาของมา เอาของมา เรายิงซะกระสุนหมดเลยครับ อันนี้ small health pack อยากได้อ่ะ ต้องทิ้งของอะไรอ่ะ คือของเรามันเต็มนะครับทุกคน ไหนๆก็แล้วงั้นเราใช้อันนี้เลยครับ อ่ะ นี่เลือดกลับมาเกือบเต็มหลอดครับผม กระสุนเต็ม อ่ะ เติมให้พร้อมครับ นี่ stasis pack ไม่เป็นไรครับ เราต้องหยิบอันนี้ใช่ไหมที่เขาว่า นี่ครับ กัปตัน rig นี่ไง ผมว่า clearance แล้วน่าจะ level up ครับ
What's your status?
ไอแซค สถานะเป็นไง บ้าง
You have the captain's rig.
ได้ rig ของกัปตันหรือยัง บ้าเฮ้ย โอเค
Transmitting codes now.
ส่งโค้ดไปแล้ว
I saw it, Hammond.
ฉัน ฉัน เห็นแล้วแฮมมอนมันตัวที่บินได้อะมันเปลี่ยนร่าง
A flying one turned the captain's body into a, another one of those things.
กัปตัน ให้กลายเป็นไอสิ่งมีชีวิตพวกนั้น
The same must have happened to Chen.
ต้องเป็นแบบเดียวกับที่เกิดกับเชนแน่ๆ
God.
โอ้พระเจ้า
Maybe the command computer has something.
บางทีคอมพิวเตอร์อาจจะมี เรื่องอะไรบางอย่าง
Where's Daniels when you need her?
แดเนียลอยู่ไหนนะตอนที่ต้องการเธอ
Head back to the security checkpoint.
เนี่ย เอาละกลับ ไปที่ security checkpoint ที่นั่นปลอดภัย
It's safer there. At least I can upgrade your clearance.
กว่า อย่างน้อยฉันสามารถอัปเกรด clearance level ให้นายได้ นี่ครับทุกคน ถ้าเกิดเราอัปเกรดได้เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยเราน่าจะเปิดได้แล้วครับทุกคนว่าปะเฮ้ย เราเปิดได้แล้วว่ะ เพราะเรามี rig ใช่ไหมถ้างั้นดูเลยครับ นี่ clearance confirm ครับ ไหนขอดูหน่อย มันคือลิฟต์เหรอครับทุกคน เออ เนี่ย ตอนนี้เลเวลเราอัพขึ้นมาแล้วครับ เขาบอก เราลองขึ้นไปดูกันว่า ไม่ใช่ขึ้นครับผมว่าอันนี้เราลง ลงหรือขึ้นวะ เฮ้ย อะไร ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมครับ ผมว่ามันต้องมีเรื่อง
Isaac.
ไอแซค ใช่ ฉันอยู่นี่ เกิดอะไรขึ้น วะเนี่ย
The computer says the Ishimura's engines are offline.
ผมจะบอกว่าไอชิมุระ engine มัน
We're on a decaying orbit toward Aegis seven.
พังอยู่ มันบอกว่ามันมีเครื่องกำลังสูญสลายพระเจ้า ฉันต้องไปที่ห้อง Engineering ไม่มีเวลาแล้ว
There's no time. That tram station's offline.
ไอสถานีนะมันปิดไปแล้ว
Unless...
ยกเว้นแต่ว่า
Here. Head back to the flight deck.
ตรงนี้อ่ะ
I'll guide you from there.
กลับไปที่ flight deck เดี๋ยวฉันจะนำทาง นายไปจากที่นั่น
If this damage report's right, there's a shortcut to engineering.
ถ้าเกิดการรายงานความเสียหายที่ถูกต้อง มันมีเรียกว่าทางลัดนะไปที่ห้อง Engineering ครับผม แล้วเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดหน่อย เอาแล้วทำไมเป็นทางนี้อ่ะ ออกไปต่อครับ ตอนนี้เราต้องไปที่ Hangar Bay ครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย ไม่มีอะไรนะ โอเคครับ ไม่ขยับนะ กระสุนปืนเรายังไม่มีนะครับทุกคนตอนนี้ เราต้องไปทางไหน เอาแล้วทำไมเราถึงขาลงมาลงมาทางเนี้ย เมื่อกี้ลิฟต์มันไม่เปิดให้เราอะครับ ถ้าทางเราต้องกลับไปทางนี้จริงๆครับ ผมคิดว่า อ่ะ แต่นี้เสร็จปั๊บเราก็ปิดลิฟต์เหมือนเดิมป่ะ แล้วเราก็จะขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่เมื่อกี้มันขึ้นไปถึงแล้วป่ะ แล้วผมกดลงมาอีกรอบหนึ่ง น่าจะเป็นอย่างนั้น แหม นี้กระสุนก็ไม่มี นี่ไงครับ โอเค ส่องไฟไว้ครับ มีถัง ไม่ใช่ถัง เรียกว่าเหมือนเป็นกล่องแม่เหล็ก เอามาทำไมอ่ะ อันนี้อย่าฟื้นขึ้นมานะ แสดงว่าถ้าเกิดไอ้ตัวนั้นไม่กัด น่าจะไม่กลายพันธุ์ครับทุกคนว่าไหม อันนี้เปิดได้ปะ เอาเปิดได้แล้วครับทุกคน นี่ clearance confirm แล้ว แล้วไงต่อ หยิบ เอามา เอามา Inventory full งั้นต้องทิ้งอะไรบางอย่างครับ ผมคิดว่าอาจจะต้อง อันนี้เรา drop ได้ไหม เออ drop ไปก่อนแล้วกันนะ Stasis Pack ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แล้วเราก็เอา ไปไหนแล้วอะ นี่ครับ นี่ครับ เราอยากได้อันนี้ ขอนี้ ขอนี้ Plasma Energy เออ Plasma Cutter เราจะได้กลับมามีกระสุนนะครับ นี่ก้อนแบตเตอรี่ทุกคน มันต้องมีเรื่องอะไรตรงนี้แน่ๆเลย อันนี้ขอหน่อย Plasma Energy ใช่ไหม นี่ก็รื้อได้ เอา อันนี้ต้องการเลเวลสองครับ ยังไม่ได้ ผมว่าเราต้องเล่นตามในเรื่องไปครับทุกคนถึงจะได้เนาะ เอา นี่ไง clearance confirm เอามาให้หมด แหม เป็นกัปตันเรือนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง มัน loot ของง่ายครับ แล้วอันนี้เหมือนเป็นที่ที่เราเคยมาแล้วป่ะ เราต้องไปทางนั้นครับ ไหนดูซิ ไม่ทราบว่าทางนี้เข้าได้เลยครับ เติมกระสุนก่อน ในนี้มีศพเฉยๆใช่ไหม อย่าลุกขึ้นมาดิ้นนะบอกไว้ก่อน It's time มันได้เวลาแล้ว คืออะไรวะครับ อันนี้โหนด เอาละ เอามา ขอบคุณครับ เราเก็บอย่างเยอะเลยทุกคนแล้วเนี่ย แต่ว่าหาที่ใช้ไม่เจอสักทีครับ อันนี้ต่อดีกว่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย อือหือ แค่เดินหน้าผ่านไปครับทุกคน ไม่มี ที่นี่ไม่น่ามีตัวอันตรายใช่ไหม เอ้ยทุกคนตรงนี้คุ้นๆ มี shop ใช่ไหมนี่ที่นี่มี store ครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองขายของกันครับทุกคน ผมอยากรู้เหมือนกันไอ้ valuable ที่ว่าเนี่ย นี่ครับ inventory เราเรามีเจ้านี่ นี่ไง อ๋อ ขายครับ เอาไปเลย Item Sale Successful อันนี้ก็ขายครับผม นี่ตังเรามี หมื่นสี่พัน แล้วครับ เราอัปเกรดชุดได้ทุกคน มาเลย ระดับ unique ครับ ราคา หนึ่งหมื่น อ่ะ ซื้อแล้วยังไงต่อ ใส่เลยป่ะครับ หรือว่า อ๋อ เข้าไปเปลี่ยนชุดในนี้เหรอ โอ้โห เป็นคนงานเหมือง อ่ะ ไหน หน้าตา เปลี่ยนโชว์ไหม หรือว่าปิด โอ้โห เขาปิดอ่ะ ไม่ให้เราเห็นชัดๆทุกคน อื้อหือ สว่างจ้าเลย เอาละ ไหน ขอดูหน้าตาชุดใหม่หน่อย อ่า ขอบคุณครับ ทุกคนว่ามันเปลี่ยนไปป่ะ ผมว่ามันดูเหมือนเดิมเลย หรือมันอาจจะดูแบบสะอาดขึ้น ไป เดี๋ยวไว้ตอนตัดต่อผมก็เห็นเองแหละครับ ว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่า โอเค จากนั้นตอนนี้ครับ เราเปลี่ยนชุดละ ช่องเก็บของเราเพิ่มขึ้น แล้วก็นี่ไง โอ้โห โคตรเยอะครับ ทีนี้ไม่มีอะไรต้อง นี่ storage เราไม่ใช้ครับ อ๋อ นี่ชุด เลเวลหนึ่ง นี่ชุด เลเวลสอง หน้ากากมันต่างกันนะครับ ถ้างั้นผมคิดว่าเราซื้ออันนี้ซะหน่อยดีกว่า เพราะกระสุนมันหมดใช่ไหม อ่ะ มีตังค์ต้องใช้ให้หมดครับ ฟาร์มมาทั้งที อุ้ย ไป เราพร้อมลุยต่อแล้วครับทุกคน ทางไหนนะ ทางนี้ครับผม กระสุนเรามีกี่นัดเนี่ย สิบเก้า นัด ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ถือว่า สามสิบ แล้วกันเนาะ เพราะในกระบอกเรามีอยู่ สิบเอ็ด ใช่ไหม แล้วในนี้อะไรมันกระพริบกระพริบวะเนี่ย ไปครับ เดินหน้ากัน อย่าเกรงกลัวครับ อย่าไปเกรงกลัว ให้มันรู้ว่าที่นี่ใครใหญ่ แต่ว่าละ ผมว่าเราไม่ใหญ่หรอก มันใหญ่กว่าเรา <laughs> แล้วก็ต้องกลับ เหมือนเราต้องเดินทางกลับป่ะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เอ้ย เดี๋ยวเรา save ก่อนดีกว่า ขอ save หน่อยครับ แล้วก็ขึ้นอันนี้เหรอ ใช่เหรอ เฮ้ย ใช่ทุกคนเราได้ขึ้นอันนี้ครับ ว่าแต่ใช้งานยังไง อันนี้สถานะ โอเค เราจะต้องไปที่ hangar นี่ไงครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไป ไปเลยครับ
Flight deck tram control.
โอเค เขาบอกเราจะไปที่ Flight Deck ครับ งั้นเราก็ไปเลย อ๋อ ไม่ต้อง warp ด้วยครับ นี่สินะครับ สาเหตุที่เราต้องใช้ เอส เอส ดี ในการเล่นเกม นี้
Now arriving at flight deck tram control.
ตอนนี้ถึง Flight Deck Tram Control แล้วครับ อย่ามีอะไรดักนะเว้ย ไม่มีครับทุกคน ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ไม่มีล็อกดาวน์ แสดงว่าไม่มีเรื่อง อันนี้ เขาบอกว่าเพื่อที่จะสแกน rig ต้องใช้ปลดล็อก Workstation ครับ ไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าจะทำอะไร แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เราตาม quest หลักไปเรื่อยๆ นี่เอา loot ได้ครับ ขอ loot หน่อย เอามาเลย ช่องเก็บของเรามากขึ้นนะ ทุกคนว่าเรากระทืบศพคนได้ปะ โอเค <laughs> กระทืบได้ แต่จะทำอย่างนั้นทำไมวะ ไปดีกว่าครับทุกคน ต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหม อ่ะ มา เช็คให้แน่ใจ ถูกต้องครับ บนหรือล่าง ขึ้นบนครับ ผมนี่ติดนิสัยแล้วต้องเอาปืนจ่อตลอดเวลาเลยทุกคนแบบเผื่อว่ามันจะ jump scare เรานะครับ มา เล็งนะถ้าเกิดเป็นตัวที่มันใช้มือคลานเราใช้โหมดแนวตั้งนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่มีครบทุกอวัยวะเราใช้แนวนอนยิงมันให้กระจุย ว่าตรงนี้ต้องมีซะหน่อยละอันนั้นห้องน้ำครับแสดงว่าห้องน้ำที่ฟาร์มชัวร์ครับเพราะก่อนหน้านี้ห้องน้ำก็มีของให้ฟาร์มเนาะ อะไร ไม่ต้องเลยนี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่ อันนั้นก็ไม่ต้อง เฮ้ยเติมกระสุนก่อนเติมกระสุนก่อน นี่เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวได้เปลี่ยนแนวได้ผมว่าตัวนี้ไม่แน่ใจครับ มันดูไม่ค่อยชัดเลยนะว่าเราจะกำจัดมันยังไงอ่ะ คือเวลามันกางหนวดมันออกมาครับผมคิดว่าน่าจะต้องใช้โหมดแนวนอนในการตัดหนวดครับแต่ตอนมันปีนอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเนาะ มันฟังดู simple ดีว่าแต่ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเหรอเข้ามาทำไมอ่ะ มีแต่ผีดักกันว่างั้น โอเคครับไม่มีอะไรก็ได้ โถเข้ามาเจอผีเฉยๆนี่ว่าอะครับออกดีกว่า ไม่ทราบว่าทางนี้มีอะไรไหมครับ อยู่ที่ทางนี้นะถูกแล้วไปลอนครับทุกคนที่เราจะไปต่อ มืด Security Record Retrieve เอาแล้วได้เราได้บันทึกอะไรบางอย่างมาครับทุกคนเฮ้ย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 อู้อู้นั่น โอ้โหนี่ฉากที่พวกเราเข้ามาตอนแรก เพื่อน เรียบร้อยครับแล้วมันก็ไป มันมาเสียบเพื่อนเราให้จากไปจากโลกใบนี้แล้วมันก็หนีไปไอ้ขี้ขลาดเอ้ยนี่ tech log เอามา เป็นจดหมายครับ sponsor article อะไรอะครับมีใครสปอนเซอร์ยาน ยู เอส จี Ishimura เดี๋ยวขอผมอ่านแป๊บนึงนะครับทุกคนโหมันยาวมากเลย อ๋อ โอเคครับทุกคนมันคือจดหมายที่เอาไว้โฆษณาครับเกี่ยวกับยาน Ishimura นี่เองครับ เออก็คือแบบโม้ว่ายาน Ishimura เนี่ยมันใหญ่โตขนาดไหนแล้วมันจะเป็นยานที่ช่วยให้มนุษย์เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าทรัพยากรจะขาดแคลนอีกต่อไปนะครับประมาณนั้น เออจดหมายโฆษณายานตัวเองชัดๆว่าแต่ไปน่าจะต้องทางนี้ครับเราต้องกลับไปแสดงว่าตรงนี้เป็นที่จอดยานสิอ่ะประตูอย่าลวนอย่าลวน นี่ครับนี่คือที่จอดยาน ไปเขาบอกว่ามันมีทางลัดใช่ไหมนี่
Isaac,
ไงแฮมมอน
this damage report says there's a broken cargo lift just beyond the hangar door.
ไอแซค อ๋อเขาบอกว่ามันมีคา
I'll open them now.
โอเคเขาจะส่งเราไปที่ cargo lift ที่มันพังข้างหน้าอ๋อให้เราใช้ระบบ Zero Gravity ไปครับ ไหนไปยังไง เขาจะให้เราเดินทางไปผ่าน
You'll need your thrusters to reach it, but that lift shaft should take you straight down to the hangar.
cargo lift นาย ต้องใช้ thruster นะเพื่อที่จะไปถึงลิฟต์นั้น โอเค ว่าแต่ไหนทางนั้นครับ อ้าว chapter สองจบแล้วว่ะทุกคน นะครับเรารีบเดินทางไปกันต่อ chapter สาม Course Correction ฮะใช่เหรอ ต้องลุยออกไปครับแสดงว่าข้างนอกไม่น่ามีไม่น่ามีออกซิเจนทุกคนว่าปะ นี่ไง ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จุดไร้แรงโน้มถ่วงแล้วก็ไม่มีออกซิเจนเลยครับเรามีอวกาศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดแบตหมดตอนนี้ตัวเรามันไม่ลอยเคว้งเต้งไปแบบในห้วงอวกาศเลยครับทุกคน ต้องเข้าทางนี้ต่อครับ โอเคปะปะตรงนี้มีออกซิเจนให้เติมเพราะฉะนั้นเฮ้ย อะไร อย่าอย่า อย่านะ อันนั้นด้วย ไม่ต้องไม่ต้อง อย่างอกหนวด อย่างอกหนวด มันอย่ายิงพิษใส่ อย่ายิงพิษใส่กันสิ โอ้ย อันนั้นตายแล้วใช่ไหม มันไม่เรืองแสงแล้วครับ คิดว่าตายแล้ว โอเค เราก็ยิงซ้ำซะเยอะเชียว โอ้โห ยังจะออกมาดักกันได้ ท่าทางไอ้พวกนี้มันจะหายใจในอวกาศได้ป่ะครับทุกคน ผมคิดว่า ไม่อย่างนั้นมันคงไม่สามารถทำ ทุกคนทำไมมีถังระเบิดวะ มันแปลกๆ เดี๋ยวเรา อะไรวะนะทุกคน เดี๋ยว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 หมุนขอหมุนตัวดีๆก่อน มันเหมือนเป็นเชื้อราอะไรบางอย่าง หรือมันแพร่เชื้อก้อนเนื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรวะเนี่ยเพื่อนส่งเรามาเจออะไรเนี่ย เฮ้ยแย่แล้วครับทุกคนแย่แล้ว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 เดี๋ยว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 เราน่าจะต้องรีบลงไป ก่อนที่จะขาดออกซิเจนตาย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราจะตายเอาเราจะตายเอา ช่วยเปิดหน่อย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 เร็ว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 โอเค
Zero gravity.
ออกจากสถานะ zero gravity ขอบคุณครับ โอ้โหมัวแต่นั่งวิเคราะห์อะไรนะครับ เกือบขาดอากาศหายใจตายนะตัวเรา เราต้องไปทางนั้น แต่อันนี้เปิดได้ครับ อะไรวะเนี่ย ทุกคนทำไมเมื่อกี้ทำไมมันสั่นๆ ข้างในนี้มีอะไร ทุกคนเห็นเหมือนผมปะครับ เมื่อกี้เหมือนมันมีอาการสั่นตรงนี้เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย รูทของหน่อย มากระสุนกระสุนพลาสมา บอกแล้วครับ ทุกคนที่นี่เขาเก็บ plasma energy ไว้กินเป็นขนมกัน เออ มีแค่นี้ให้รูทกันก็ขอบคุณครับ ไปดีกว่า เฮ้ย ตกใจทำไมมืด เนี่ยทุกคนดูดิ มันเหมือนมันเป็นการแพร่เชื้ออะไรบางอย่างครับ มีเสียงตัวอะไรไต่อยู่ตามกำแพงด้วยก็ไม่รู้ เดี๋ยวเพิ่งมาตอนนี้นะเว้ย ต้อง ผมว่าน่าจะอันนี้แหละครับที่เราต้องใช้ โอเค แล้วตอนนี้เขาจะส่งเราไปที่ห้องวิศวกรใช่ไหมครับ ระวัง
Position compromised.
ระบบเขาเรียกอะไร ระบบกระสวยมันถูกก่อกวน เขาบอกให้เราไปทำให้ระดับโคจรมันอันนี้เดี๋ยวนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้เหมือนการวงโคจรของยานเราน่าจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นครับ ต้องไปทางไหนเนี่ย อันนี้ store ยังไม่มีอะไรสนใจครับ Audio Log
Engineering log,
Engineering Log
Acting Chief Engineer Jacob Temple reporting.
เอาล่ะโดย Chief Engineer Jacob Temple รายงานพระเจ้า
Still can't believe the chief is gone.
ฉันไม่ อยากเชื่อเลยว่าตอนเนี้ย เรียกว่าหัวหน้าจากไปแล้ว
It's all fallen apart since the captain died.
ทุกอย่างมันเริ่มแตกเป็นเสี่ยงหลัง จากกัปตันตายทุกคนอยู่ที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าแบบสติ
Everyone down here is on their last nerve. We thought the rioting was the worst of it.
แตกกันอยู่แล้วเนี่ย ฉันคิดว่าการประท้วง
Till those
น่าจะเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดจนกระทั่งไอ้พวกสิ่งนั้นเข้ามาทางช่องระบายอากาศหน้าของพวก
things came through the vents.
มันเวรเลย
Those were my lunch buddies, Liz's friends,
นั่นน่ะเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันนะลิศเพื่อนของลิศ
old boyfriend.
แฟนเก่า
And out of nowhere, the engines are screwed.
แล้วตอนนี้เครื่องยนต์มันก็พังอีก
Primary's laboring, we're hemorrhaging fuel.
โอ้ โหตอนนี้คือเหมือนแบบ
Fuck if I know why. I'm taking Danvers to the fuel depot to fix it.
เหมือน น้ำมันกำลังรั่วครับ ฉันจะพา แดนเวอร์
Gotta keep the team focused or they'll crack.
ไปที่ห้องน้ำมันเพื่อที่ซ่อมมัน ต้องทำให้ ทีมโฟกัส
Temple out.
ไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเขาจะสติแตกกันแน่ๆทีเนี้ย โอเคครับ ถ้าทางคนที่ชื่อ Temple อะไรเมื่อกี้เขาน่าจะเป็นหัวหน้ารองจากกัปตันป่ะครับให้ผมทายเขานำทีมเขาพยายามกอบกู้ถึงแม้ทุกคนจะเป็นบ้ากันไปหมดในสถานการณ์อย่างนี้ครับ แผงนี้ใช่ไหมทุกคน อันนี้ดูเหมือนดาวเลยเลยอะอันนี้ป้าที่เราต้องกด เอาล่ะขอดู report หน่อย ทุกอย่างออฟไลน์ นี่ไง
Seeing you in the control room. Any news on the engines?
อ่ะฉันเห็นนายในห้อง control แล้วมีอะไรเกี่ยวกับ
Yeah,
เครื่องยนต์ไหมใช่ทุกอย่างไม่สมเหตุสมผลเลย
it makes no sense. They're out of fuel. The centrifuge is offline.
น้ำมันมันก็ หมด centrifuge ก็ออฟ ไลน์
We're tethered to a four trillion ton payload.
เราเชื่อมอยู่กับ
Without the engines, it's dragging us down to the planet.
อะไรไม่รู้ ว่า อ๋อถ้าเกิดไม่มีเครื่องยนต์มันกำลังลากเราลงไปด้วยนายจัดการมันเองได้ไหม
Sure, fix the centrifuge, get the fuel running,
ได้ ฉันต้องไปซ่อม centrifuge แล้วก็เติม น้ำมันแล้วก็ทำ
then do a full restart.
restart
But you'll need to stabilize your orbit from there.
แต่นาย ต้อง
Standing by.
ทำ อ๋อโอเคโอเคฉันจะรออยู่ที่นี่แล้วกันนะไอแซคคือเหมือนตัวเราเขาบอกว่าแบบยานเราอะครับมันเชื่อมอยู่กับ
Fast as you can, Isaac.
payload ก็คือเหมือนแบบเป็นสินค้าบางอย่างครับที่หนักแบบสี่ล้านหรือสี่สี่อะไรสักอย่างตันนั่นแหละครับผมอ่านไม่ชัด แล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนเรานะครับคอยอยู่ตรงนั้นคอยทำให้อะไรสักอย่างครับมันคงที่ส่วนตัวเราจะรับหน้าที่ไปซ่อมยานครับก็คือเติมน้ำมันแล้วก็น่าจะถอด payload ออกนะครับไม่งั้นยานเราจะโดนลากลงไปกับมันด้วย โอเคครับก็ไม่แปลกนะเพราะว่าตอนนี้ตัวเราไม่ใช่ตัวเราเรียกว่ายานเรามันเหมือนถูกวงโคจรอยู่รอบๆไอ้ใยดาวดวงใหญ่ดวงนั้นใช่ไหมครับที่เป็นเหมืองแร่เนาะ ไป นี่ใช่ไหมครับนี่คือเหมือนห้องเครื่องยนต์เลย อันนั้นห้องน้ำเดี๋ยวครับว่าแต่นี้เฮ้ยทุกคนปืนกระบอกใหม่ปะเนี่ย ของใหม่ครับ Ripper คืออะไรอะ เชด มันดูกลมๆครับทุกคนแล้วใช้ยังไงเนี่ยใส่ที่แขนเหรอ เอา เอาแล้วไหนๆก็ได้มาขอดูหน้าตาก่อนดิ ไหนมันคืออะไรครับมันเหมือนอาวุธผมว่าต้องเป็นอาวุธ นี่ครับเอ่อ equip มา มีกระสุนแปดนัดครับ โอเค มันกำลังสแกนอยู่ อ๋อมันคือมันคือใบเลื่อยครับทุกคน คือยิงใบเลื่อยใส่กันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขาบอกกด spacebar ทำอะไรได้ผมอ่านไม่ทันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราลองเดี๋ยวเราต้องไปทางนั้นครับแต่เราขอเข้ามาในนี้ก่อนอันนี้ message ขอหน่อย
Security request retrieved.
ได้ security request มาว่าไง เราต้องการความช่วยเหลือข้างล่างนี่ ไอ้บ้านั่นมันฉีกเขาเฮ้ยพูดปากฉันไม่อยากเออฉันไม่อยาก อะไรพระเจ้าให้เดสันฟันเขาดึงฟันนายออกมา เดี๋ยวจับเขาไว้หน่วย security ไหนวะอ้อ โอ้พระเจ้า เขาตายแล้ว ไม่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าหัวโขกซิงแรงมาก ฟันของเขาเองหัวหน้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่รู้ เอาล่ะไม่ต้องขอความช่วยเหลือแล้วเฮเดสันต้องการไปห้องพยาบาลด่วน โอเคครับ อะไรวะเนี่ยทุกคนผมงงไปหมด ไม่มีใครเข้าใจแล้วทั้งนั้น ในห้องน้ำไม่มีอะไรครับถ้างั้นไปไปข้างนอกกัน เราต้องไปทางนั้นต่อครับอันนี้ทุกคน มันดูเหมือนเดี๋ยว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 มันจะเปลืองกระสุนลอง อันนี้ไม่ขยับใช่ไหม โอเคถ้างั้นกระทืบซะเลย มันเป็นห้องให้เราสำรวจได้ทุกคนว่ามีของให้เรารูทไหมให้มีเฮ้ยอย่าดักกันสิวะ โอเค ขยันนะ jump scare เนี่ย อันนี้ Ripper Blade เอามาครับ เจอแพ็คละสามนะ ส่วนนี้ bench ครับไงงั้นเราอัปเกรดก่อนดีกว่าครับทุกคน หลังจากที่เราหาเขามานานนะครับ ชุดเลเวลสองมาแล้วครับ นี่มีอัปเกรด unlock ด้วย เรามี node ห้าอันครับ นี่มาเลยครับ เอาไว้ถึง damage แล้ว เอส พี สองนี่คืออะไรครับเนี่ย เพิ่ม เขาบอกว่าเพิ่มจำนวนกระสุนอย่างเห็นได้ชัดครับ คือเพิ่มแบบจำนวนเก็บแพ็คกระสุนเนี่ยเหรอ ผมไม่แน่ใจ ตอนนี้ อ่ะ งั้นก็ได้ครับ เพิ่มอากาศมา แล้วก็เพิ่ม Stasis Energy คือเหมือนเพิ่มขึ้นเป็นสี่ลูกครับ แล้วก็ตามด้วยเลือดมา เลือดเรามากขึ้นครับ เราถึกขึ้น แล้วก็ Plasma Cutter ตอนนี้เราแรงขึ้นแล้วครับ ส่วนสองอย่างนั้นเราไม่ค่อยได้ใช้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาอัปเกรดทีหลังนะครับ เราเน้นใช้อาวุธหลักประจำเกมกันดีกว่าครับกระบอกนี้ อ่า แต่ตอนนี้ครับอยากลองใช้ไอ้ Ripper มากๆเลยว่าใช้ยังไง อันนี้เดี๋ยวอันนี้ห้องฟาร์มหรือว่าห้องเนื้อเรื่อง น่าจะเป็นห้องฟาร์มครับ มีเอ้า
Autopsy report, Doctor Nicole Brennan.
เอาล่ะ การผ่าวิจัย ดรโคเบนแมน
Rig identifies the subject was junior engineer David Swenson.
Rig Identify เอาล่ะ ตัววิจัยคือ Junior Engineer David Swenson
The subject was dismembered after falling into machinery,
เรียกว่าเขาถูกตัดให้เป็นชิ้นๆหลังจากร่วงลงไปในเครื่อง
allowing...
machinery อาจทำให้ โอ้พระเจ้า
Sorry.
ขอโทษนะเดวิด เนี่ยครับ คือตัวเขากลายพันธุ์ไปแล้วใช่ไหม แล้วทำไมแขนมันถึงงอกออกมาจากไส้ ผมไม่เข้าใจเลยไอ้ตัวพวกนี้ เอาโอ้ Jesus มันมีชีวิตไหมเนี่ย
Some
ดูเหมือนว่า
postmortem spasms.
กล้ามเนื้อมันจะกระตุกนะ มันกระตุกหรือว่ามันยังไม่ตายเอาดีๆ ฉีดอะไรเข้าไปน่ะ ทุกคนว่าเขาจะยังรอดอยู่ไหม อันนี้คือนิโคลเบรนแมน
The chest contains a yellow bile seen in other specimens.
ที่หน้าอกมีของเหลวสีเหลือง เหมือนมาจากสิ่งมีชีวิตอื่น
Seen this bile react to dead or bioprosthetic cells.
ไอ้ของเหลวนี้ดูเหมือนจะมีผลต่อคนตาย หรือว่า biogenetic cell
The dead tissue is absorbed, recombined, then reanimated.
เนื้อเยื่อที่ตายไปแล้วมันดูดเข้าไป ผสมผสานใหม่ แล้วก็เหมือนกลับมาขยับได้อีกครั้ง ครับ
The bile shares genetic markers with human D N A and
ของเหลว เหมือนจะแบ่งปัน marker กับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์
a growth on the walls.
แล้วก็ไอ้สิ่งที่มันโตบนกำแพงนั่น
It's all connected to the marker from Aegis seven, but
ทุกอย่างมัน เชื่อมไปที่ marker จากเอ จี เซเว่น
how?
แต่ว่ายังไงล่ะ ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเชื่อมต่อดรคายเรียนรู้เรื่อง
Doctor Kyne studied the marker.
marker แต่ว่าดรคายตอนนี้หายไปแล้ว
Doctor Kyne has vanished. Unless he's with the survivors on the mining deck.
เดี๋ยวแต่ว่า เขาจะอยู่ผู้รอดชีวิตที่ชั้นขุดเหมือง
You'll rest easy now, David.
เอาล่ะ เดวิดนายนอนได้แล้ว
Promise.
ฉันสัญญา ใช่ อย่าแน่ใจนะว่ามันตายอ่ะ ผมว่าไม่ตายนะทุกคนมันยังกระตุกอยู่งั้นอ่ะ
End log.
เอาล่ะ จบหรอก โอเคครับ ตอนนี้อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าเขาค้นพบกับอะไรกันเนาะ อันนี้ของเอาเอาไปขายได้ครับ เอามาเลย อ่ะ ในนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เราเข้ามาดู cutscene แล้วก็รีบเดินทางไปสู่ quest หลักเราต่อครับทุกคน ตอกแตกตอกแตกไป เอาล่ะ เราต้องไปนี้ห้องอะไรเนี่ย refill อ๋อ นี่คือห้องเติมน้ำมันนะครับ อะไรทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมอยาก ผมอยากลอง แล้วมันเมื่อกี้มันเห็นหน้าแล้วมันหนีแล้วทำไมวะ ปกติมันต้องโจมตีเราสิไม่ใช่หนี แล้วไปไหนวะครับเนี่ย เอาเป็นว่าผมเปลี่ยนโหมดปืนเป็นแนวตั้งแล้วนะครับ เผื่อเราจะต้องปะทะกับมันอีกรอบนึง อย่างเช่น อย่างนี้ อย่างนี้เหรอ นี้เหรอ มา ยังไง ยังไง คือพอแขนขาดทำไมเหมือนมันวิ่งเร็วขึ้นครับทุกคน เออ เหมือนพวกมันวิ่งเร็วขึ้นเพื่อที่จะโจมตีเราแน่ๆเลย คำเตือน น้ำมันสำรองหมดเกลี้ยง เครื่องยนต์หลักออฟไลน์ ครับ แล้วผมต้องไปทางไหนต่อ ต้องไปทางนั้นครับ ต้องดึงอันนี้มาใช่ไหม มานี่ เข้ามา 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 เร็วๆ เร็วๆ คือตัวเรามันดึงเข้ามาเองใช่ไหมครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากเนาะ โอเค ไปครับ แล้วทางนี้อะ ทางนี้มีอะไรขอซนก่อน ผมคิดว่าที่นี่ต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆครับทุกคน แล้วทำเสียงหล่อทำไมเนี่ย โอเค ผมว่ามันน่าจะเป็นที่ที่เราต้องมาสำรวจทีหลังมากกว่า เราไปทางหลักเราก่อนดีกว่าครับ ถ้างั้น นี่ใช่ไหม เราต้องขึ้นอันนี้ไปครับ แล้วก็ปิ๊บปิ๊บ อย่ามีตัวอะไรมาตอนนี้นะไว้บอกไว้ก่อน กระสุนพลาสมาคัตเตอร์เราจะหมดครับ ดังนั้นลองใช้ Ripper กันดูทุกคน Ripper น่าจะหมุนไม่ได้ เพราะว่ามีจุดจุดเดียวครับ ว่าแต่เราจะไปโดยสวัสดิภาพใช่ไหมอะ ข้างล่างนี้มันดูโล่งๆ ถ้าตกไปนี่เราไม่น่ารอดนะบอกไว้ก่อน ขอร้องล่ะ อย่าสั่น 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 โอ้โห คนงานที่นี่เวลาเขาขึ้นเขาไม่กลัวกันบ้างเหรอเนี่ยฮะ ทุกคนว่างั้นด้วยครับ คือแบบผมคิดว่ามันดูน่ากลัวมากเลยนะ มองลงไปข้างล่างไม่เห็นจุดจบด้วยซ้ำ อันนี้มีอะไรดักปะเนี่ย มีเหรอ มีเหรอ เอาทุกคนมันติด เอา